สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับวันนี้ผม มาอยู่ที่แถว เอ่อ เขาเรียกว่าบ้านต้นเกตุนะฮะหรือว่า เอ่อใกล้ๆกับบางสะพานนะครับทางนี้นะฮะอันนี้มันขึ้นกับท่าสแกฮะ อันนี้คือ อ๋อนี่ยังเขตเมืองอยู่เลย <coughs> อ๋อมันยังยังอยู่เขตเมืองนะฮะ ด้านโน้นจะไปทางท่าสแกนะครับวันนี้ผมมาเจอร้าน มาเจอร้านอิสลามนะครับ ร้าน ร้านอะไรนะ ร้านอะไรต้นเกตุนะ อ่าร้านอาริซะต้นเกตุครับ ร้านอาหารอิสลามนะครับโอ้โหนี่ครับผมมาเจอเนื้อ เนื้อซุปซุปเนื้อนะฮะโอ้โหน่าทานมากครับเนี่ย เนื้อก้อนใหญ่มากเลยครับเนื้อเปื่อยนะ แล้วก็จะมีพุงวัวด้วยครับ ที่นี่ก็พุงวัวขึ้นชื่อนะฮะทำมานานแล้วครับเป็นร้านอิสลามแท้ๆนะฮะ ก็คนทำเป็นผู้หญิงนะครับเป็นคนอิสลามนะฮะแล้วผมสั่ง ข้าว ข้าว แกงเขียวหวานเนื้อนะมาด้วยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีพริกน้ำปลาครับอย่างดีนะฮะ นี่ครับใส่เข้าไป ก็สำหรับคนเดียวก็โอเคเลยครับอร่อย แล้วก็อิ่มด้วยนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับ น้ำซุปเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วครับเข้มข้นมากนะฮะ อืมอร่อย แบบไม่ต้องปรุงเลยครับใช้ได้เลย อืม น้ำซุปเข้มข้น คนที่ชอบกินเนื้อนะมาร้านนี้ได้ครับ อยู่ตรงข้ามกับอู่ประดิษฐ์ การ การช่างนะครับ ร้านนู้นนะครับถนน เพชรเกษมครับ สายล่องใต้ครับ สายล่องใต้นะครับฝั่งนี้นะครับไม่ใช่ฝั่งขึ้นกรุงเทพนะฝั่งลงใต้ครับ อืมอร่อย วันนี้ไม่ได้กล้องมานะฮะ <laughs> ไม่ได้กล้องโกโปรมา อืมชิ้นใหญ่มากครับ ยอดครับ คนที่ชอบทานเนื้อซุปเนื้อ ซุปต้มพุงวัวมาที่ร้านนี้เลยนะครับ ตรงแถวๆต้นเกตุนี่ฮะ เลยประจวบมานิดเดียวครับด้านซ้ายมือก่อนถึงปั๊มปตทนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อร่อยครับ